ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร้องกวาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดแพร่ นำโดย นายสมชาย เด็ดขาด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดแพร่ นางสาววรรณิสา ใจกลม ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอร้องกวาง นางกรรณิกา นันตภาพ ครู สช.บ้านห้วยห้อมล่าง นายณัฐพล สวงแก้ว ครู สช.บ้านห้วยห้อมบน 1 และนายสังวร มาตะลาน ครู สช.บ้านห้วยห้อมบน 2 สรุปผลการดำเนินงาน โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ตามแบบโครงการหลวงเพื่อพัฒนาศักยภาพชุมชนบนพื้นที่สูง ประจำปีงบประมาณ 2566 สช.ที่เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย สช.บ้านห้วยห้อมล่าง และ สช.บ้านห้วยห้อมบน บ้านห้วยห้อมพัฒนา หมู่ที่ 13 ตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ มีพื้นที่ทั้งหมดโดยประมาณ 25,000 มีจำนวนหลังคา 170 หลังคา และจำนวนประชากรโดยประมาณ 1,100 คน อาชีพหลักของคนในชุมชนเป็นเกษตรกรรม ทำไร่ข้าวโพด ปลูกข้าว ปลูกขิง ปลูกมะม่วง ลิ้นจี่ ชมพู่ ส้ม และกาแฟ พืชผักที่ชาวบ้านปลูกสำรองไว้กินเอง ได้แก่ กะหล่ำปลี ฟักทอง ฟักเขียว พริก และถั่วฝักยาว อาชีพรองได้แก่ การทำเปลญวน งานปักผ้าของชนเผ่าม้ง และสัตว์เลี้ยงเพื่อการประกอบอาหารได้แก่ ไก่ และสุกร
สรุปผลการดำเนินงาน สสช.บ้านห้วยห้อมล่าง ครู สสช.ร่วมจัดทำเวทีประชาคม มีชาวบ้านที่สนใจเข้าร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการตามความต้องการของชุมชน ร่วมกับเจ้าหน้าที่สถาบันเข้าพื้นที่สำรวจของ สสช.อำเภอร้องกวาง ได้แก่ สสช.บ้านห้วยห้อมล่าง และ สสช.บ้านห้วยห้อมบน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อวางแผนการดำเนินงานกับผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ โดยมีผู้นำชุมชนร่วมให้ข้อมูล ณ สสช.บ้านห้วยห้อมล่าง และเข้าพื้นที่สำรวจปลูกไม้ผลของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ปีงบประมาณ 2566 จัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ของครู สสช.โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร อาจารย์กิติพงษ์ วุฒิญาณ นักวิชาการเกษตร จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ให้ความรู้เรื่องการขยายพันธุ์ไม้ผล ณ สสช.บ้านห้วยห้อมล่าง เกษตรกรกลุ่มตัวอย่าง นายชานนท์ แสนว่าง การปลูกไม้ผล ทุเรียนหมอนทอง อะโวคาโดปีเตอร์สัน เงาะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ ปลูกแทรกในไร่ข้าวโพด นางปนัดดา สินท้าว การปลูกไม้ผล ทุเรียนหมอนทอง อะโวคาโดปีเตอร์สัน เงาะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ ปลูกแทรกในไร่ข้าวโพด นายเกียรติคุณ แสนว่าง การปลูกกาแฟอาราบิก้า และนายสิทธิพงษ์ แสนว่าง การปลูกมะพร้าวน้ำหอม
ผลการดำเนินงานสศช.บ้านห้วยห้อมบน คณะครูสศช.ร่วมกันจัดทำเวทีประชาคมกับชาวบ้านที่สนใจ จัดทำแผนปฏิบัติการ โดยตามความต้องการของชุมชน ได้แก่การปลูกไม้ผล มีทุเรียนหมอนทอง อะโวคาโด ลองกอง เพื่อเสนอให้กับโครงการ การจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้ เรื่องการขยายพันธุ์ไม้ผล ได้แก่การเพาะเมล็ด การติดตา การตอนกิ่งการเสียบยอด
นะครับ ชิดด้านใดด้านหนึ่งของแผล คือเปลือกกับเปลือกมันจนกันด้านใดด้านหนึ่งนะครับ
ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากอาจารย์กิติพงษ์ วุฒิยาน นักวิชาการเกษตร จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ผลการจัดกิจกรรม กลุ่มเป้าหมายจำนวน 22 คน ได้รับความรู้ ความเข้าใจ เรื่องการขยายพันธุ์ไม้ผล สามารถนำความรู้ที่ได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และต่อยอดอาชีพเดิม สามารถถ่ายทอดความรู้ไปสู่การปฏิบัติจริง ช่วยลดต้นทุนทางการเกษตร ขยายพันธุ์ไม้ผลปลูกเองได้ และมีคุณสมบัติที่ดีกว่าพันธุ์เดิม การรับกล้าไม้ผล กลุ่มเกษตรกรตัวอย่างได้รับกล้าไม้ผล กล้าทุเรียนหมอนทองจำนวน 62 ต้น เกษตรกรจำนวน 2 ราย กล้าลองกองจำนวน 33 ต้น เกษตรกรจำนวน 1 ราย และกล้าอะโวคาโด 20 ต้น เกษตรกรจำนวน 1 ราย ติดตามการปลูกไม้ผลของเกษตรกร สวนของนายอังกูลแสนกือ อยู่ห่างจากสอช.ประมาณ 1.6 กิโลเมตร ปลูกทุเรียนหมอนทองจำนวน 31 ต้น ปลูกแทรกระหว่างต้นข้าวโพด มีพื้นที่แบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ปลูกชมพู่เพชรสายรุ้ง และส่วนที่ 2 ปลูกข้าวโพด มีต้นทุเรียนแทรกตรงกลาง สวนของนายก่อเกียรติแสนจาง อยู่ห่างจากสอช.ประมาณ 2 กิโลเมตร ปลูกทุเรียนหมอนทองจำนวน 31 ต้น ปลูกแทรกระหว่างต้นข้าวโพด สวนของนายวิษณุแสนกือ อยู่ห่างจากสอช.ประมาณ 1.4 กิโลเมตร ปลูกต้นลองกองจำนวน 33 ต้น สวนของนายอนุสรณ์ แสนกือ อยู่ห่างจาก สศช. ประมาณ 500 เมตร ปลูกต้นอะโวคาโดจำนวน 20 ต้น ปลูกแทรกตรงกลางระหว่างต้นข้าวโพด จากการดำเนินงานปีงบประมาณ 2566 ทำให้คนในชุมชนมีความรู้ มีความเข้าใจถึงองค์ความรู้โครงการหลวง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการปลูกไม้ผลให้คนในชุมชน มีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคง และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นต่อไป